ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็มาพบกับปราบ Live From Home กันอีกสักครั้งหนึ่ง เป็นไงครับป่าตองซิตี้สบายดีไหมครับ เปิดธุรกิจไปเฟสสุดท้ายเฟสห้า รายได้ วันแรกน่าจะดีกันบ้างนะครับ วันที่สอง สาม สี่ เป็นไงบ้างครับ คงไม่สบายสิใช่ไหมครับเพราะได้เห็นถึงความเป็นจริง เวลาเราจะเปิดฐานบริการหรือว่าอะไรต่างๆมาใหม่เนี่ย เป็นธรรมชาติ นะก็แห่แหนกันเข้ามานะ พอจัดระเบียบเอากฎยี่สิบสองข้อมาปรับปรุงกันเข้าไปก็ ไปกันหมดเพราะวันแรกเปิดบ้างปิดบ้าง ป่าตองของเรานั้นนอกจากมีหน้าหาดแล้วก็ถนนบางลาที่เป็นสถานบันเทิงนะครับสองแหล่ง ท่องเที่ยวที่เป็น แหล่ง หลักๆแห่งเมืองป่าตองก็ นะเปิดหาดก็ไปดูแล้วกันนะฮะ ไปดูว่าหาดป่าตองมันป่าตองหรือป่าช้ากันไม่รู้ บางลาครับ เมืองที่เคยไม่เคยหลับไหล เมืองที่สร้างรายได้จุดท่องเที่ยวที่สร้างรายได้มหาศาลในยามค่ำคืน ครับ เป็นไงล่ะครับ ในรอบสี่สิบปีคุณคงไม่เห็นภาพนี้นี่เปิดล็อกแล้วนะ ธุรกิจเปิดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะถึงไหมเท่าที่นับนับดูในร้อยร้อยจุดเนี่ยเปิดกันอยู่สิบจุด สิบห้าจุด สิบสองจุดไอ้ลึกๆในซอยยิ่งจบเลยถ้าให้เดาก็คือเปิดธุรกิจได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ ไม่ได้เปิดถ้าเทียบการตกงานแต่เดิมเนี่ยจากจ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันสังคมเป็นไงฮะเดือนนี้เขามีจ่ายตามปกติไหมหรือคุณต้องไปเลิกจ้างคุณต้องไปลาออก ห้าพัน ที่เคยเยียวยาได้ไหม ไม่มีใช่ไหมครับ แต่ธุรกิจ ที่ว่ามีเงินกู้ เอส เอ็ม อี ต่างๆได้ไหมครับได้กันหมดทุกคนไหมได้ง่ายไหม หรือยังติด เอ็น พี แอล อยู่ หรือยังให้แต่ลูกค้าชั้นดีอยู่ อีกนับล้านล้าน เอส เอ็ม อี ได้ไหมสบายดีไหมครับ เอส เอ็ม อี ไม่มีเงินใครจะไปกล้าเปิดกิจการ เจ้าของที่ พวกเช่าช่วงมือสองมือสามก็เรียนไปแล้วในคลิปที่แล้วว่ามือสุดท้ายกับมือเจ้าของที่ดินสำคัญนะฮะให้เขาคุยกันเพื่อให้เกิดการจ้างงานนะครับจ้างงานไปทำไมครับ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลความสุข ทุกวันนี้อย่าบอกความสุขแล้วครับแค่บรรเทา ทุกข์ระทมให้ได้บ้าง แค่ได้บ้างก็พอ เศรษฐกิจที่เสียหายในรอบผมว่าในรอบพันปีเลยเอา นะ ถ้านับสงครามโลกไปด้วยนับภัยพิบัติไปด้วยนับอะไรไปด้วยก็ รอบนี้ก็หนักจริงฮะโดนกันทั่วโลกและแพลตฟอร์มเมืองป่าตองเมืองท่องเที่ยวที่เป็นแพลตฟอร์มรับนักท่องเที่ยวนานาชาติ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้สบายดีมันก็คงไม่ได้ มีกินดีอยู่ดีลืมไปได้เลย วันนี้ถามว่าเราจะมีข้าวกอกหม้อไหม ไฟฟ้าจะถูกตัดไหมน้ำประปาจะมีไหม อยู่สบายดีไม่เครียดกันเลยไม่มีใครมายืมตังค์เลย หรือวันๆจะคิดจะยืมตังค์ใครหาตังค์จากใครหรือเริ่มที่จะคิดจะปล้นจะฆ่าจะชิงจะเอาเปรียบกันแล้ว ภาครัฐครับ โปรดรู้ความจริง นี่จากเมืองตำบลเล็กๆในหลายพันตำบลเนี่ย เมืองที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งมาก ยังขนาดนี้ อย่าได้ถามว่าที่อื่นเป็นพันผือบ้างเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยววันนี้ที่จะเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังก็คือจะมีการยื่นหนังสือกันอีกฮะ อันนี้จะยื่นในบ้านเราที่ป่าตอง ผ่านคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยธรรมสภาผู้แทนราษฎร ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะแต่เดิมนี่ น่าจะเป็น อาจารย์ ปิยบุตรเป็นประธานคนปัจจุบันนี้ก็เป็นท่านประธานศิระเจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็มีสสรังสิมันต์โรมด้วยเด็กภูเก็ตบ้านเรานี่แหละ เป็นโฆษกมั้ง โฆษกกรรมาธิการ ก็เดี๋ยวจะยื่นผ่านในนามของ ชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองโดยพี่สทโอ วิรวิทย์เขียวสมบัตินะแกก็ไม่หยุดที่จะช่วยเหลือประชาชน ทั้งบินขึ้นกรุงเทพก็แล้วพอมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยียนที่ภูเก็ตก็แล้วก็จัดเต็มแล้วเหลา นะก็ยื่นในนามทั้งคณะแล้วกันถ้าเป็นไปได้ก็ฝากด้วยนะครับทั้งทั้งคณะด้วยให้มารับดูว่าทำไมต้องเกี่ยวกับกฎหมาย ในเมื่อเป็นเรื่องของกฎหมายอย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณธรรมจริยธรรมในกฎหมาย ความจริงใจและจริงจังที่จะเอาประชาชนเป็นหลัก กฎหมายคืออำนาจกฎหมายคือจุดเริ่มต้นทุกอย่างบ้านเราปัญหาก็เรื่องกฎหมาย ตัวสำคัญเลยฮะ ปัญหาใหญ่ของบ้านเราคือกฎหมายไอ้ระเบียบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยุบยิบยุบยับ มันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้เราราชการเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยกฎระเบียบเยอะแยะเนี่ยเพื่อให้เขาสบาย ทำงานง่ายขึ้นแต่ชาวบ้านอ่ะเขามองไงรู้ไหมครับมักง่าย ใบอนุญาตทำไมต้องมีมีเยอะแยะทำไมต้องขอซ้ำซ้อนทำไมต้องทำอะไรให้มันยาก จริงหรือเปล่าครับผมอยากให้ตอบคำถามบำบัดทุกข์บำรุงสุข ส่งเสริมเศรษฐกิจให้มันจริง ออกมาเยอะก็ผิดกันเยอะ แล้วมันใครจะอยากมาลงทุนนะ จะอ้างกฎหมายจริงเหรอครับเพื่อให้บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณจะบริหารโดยใช้กฎหมายจริงเหรอครับและไอ้กฎหมายที่คุณอยู่นั้น ถามกลับไปดิ มีความเป็นธรรมไหมมีความเป็นธรรมต่อเมืองป่าตองกันไหม เมืองท่องเที่ยวนานาชาติไหมบ้านผมไม่ได้ทำเกษตรบ้านผมไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมบ้านผมทำการท่องเที่ยวและเป็นเชิง แพลตฟอร์ม นานาชาติด้วย คุณปิดสนามบินนานาชาติ เอาไปคิดดู เปิดกิจการได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งมากแล้ว ปกติมันไม่ควรจะเปิดได้พอเปิดไปก็เจ๊งเจ๊งแล้วก็เจ๊งเจ๊งเพราะพวกคุณออกนโยบายที่อยากจะให้มันโควิดมันเป็นศูนย์ไง อยากจะช้อปปิ้งรู้ทัน อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งแต่มันแลกด้วยความชิบหายวายวอดของประชาชน ปากท้องประชาชนความหิวโหยสังคมที่กำลังจะเปลี่ยนจากสังคมคนดีและความหิวโหยมันก็จะเปลี่ยนจากคนดีๆกลายเป็นคนไม่ดีเยอะ เมื่อท้องมันหิวความคิดชั่วๆก็จะเกิดขึ้นมา คุณลองไม่ได้เงินเดือนฟิกคุณลองได้ห้าพันสิคุณลองไม่เอาเงินหลวงไปใช้สิ ลูกคุณลองไม่มีกินสิพ่อแม่คุณกำลังจะป่วยตายสิ งานก็ไม่มีทำ บ้านก็ไม่มีจะอยู่จะถูกยึดรถก็โดนไปแล้วก็มี หัดไปดูตัวเลขการฆ่าตัวตายหัดไปดูตัวเลขคนที่ยากจน ถ้าปากบอกใจดีไม่ตกต่ำต่ำซามเอาคุณธรรมจริยธรรมในการออกกฎหมายออกมา ผมก็หวังว่าคณะกรรมาธิการนี้ คงจะมีจิตใจอันสูงส่ง ไปแก้กฎหมาย เพื่อจะตอบโจทย์ให้บ้านให้เมืองให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องของเรานั้นได้รู้ซึ้งว่าบำบัดทุกข์และบำรุงสุขนั้นมีอยู่จริงและเป็นตามบริบทที่แท้จริงของแต่ละเมืองอย่ามักง่ายตัดเสื้อไซส์เดียวใส่แม่งทั่วประเทศ ถ้าคุณไม่ได้กินหญ้า ถ้าคุณ ไม่ได้เป็นนักเปลืองภาษีชาติ เป็นคนที่ลกลุงลังในประเทศนี้ผืนแผ่นดินนี้ นะครับจงรับข้อร้องเรียน จากชาวบ้านนอกอย่างพวกผมที่อยู่ป่าตองที่ต้องทำเศรษฐกิจให้กับชาติมานานมากแล้วความเสียหายก็เกิดขึ้น เสียทั้งวัฒนธรรมเก่า เสียตั้งหลายหลายอย่างเสียพื้นที่เพราะสู้ทุนไม่ไหวคุณทำแต่ให้การลงทุนเยอะแยะแต่กลับไม่มีอะไรที่จะรักษาความเป็นท้องถิ่นความเป็นบ้านเมืองของผมเลยเศรษฐกิจภาษีได้กันหรือมได้กันเติมเอาไปพัฒนากันเต็ม บ้านผมมันเสียสละมามากครับ สูญเสียที่จอดรถนี่ก็ยังหมูหมูสูญเสียคนป่าตองที่ต้องย้ายออกไปพี่น้อง สูญเสียวัฒนธรรมที่ควรจะรักษาไว้ ผมไม่อยากจะพูดเลยเวลาสงกรานต์งานบุญอะไรทั้งทีไปนับหัวที่คนป่าตองหรือคนต่างถิ่นเยอะกว่ากันแล้วบ้านผม วัดสุวรรณคีรีวงศ์ แล้วบ้านผม ราชประธานุสรณ์เดี๋ยวนี้จัดงาน ร้อยน้อยและก็เล็ก กว่างาน international ไม่ว่าจะเขาดาวหรืองานต่างๆที่คุณมาเปิดกันจากส่วนกลาง มันอับอายครับ งานบุญบ้านผมจริงๆไม่ธรรมดาแต่ทุกวันนี้จัดไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความยิ่งใหญ่ที่มีในใจพวกผมอะมันยิ่งใหญ่ แต่คนมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่มันแพ้ทุน มันแพ้ทางกันมันแพ้ความเจริญที่มันผิดรูปผิดแบบมันไม่ได้รักษาคนท้องถิ่นเอาไว้ เหลือไม่กี่คนแล้วครับ ที่มีธุรกิจอย่างคล้ายๆผมอะ นับหัวได้เลยป่าตองอะ แล้วเหลือกี่คนที่ต้องมาทำงานที่ภูเก็ตหลายคนดีๆก็ไปกรุงเทพไปเมืองอื่นกันหมดเสียดายจริง นะเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยเอาเป็นว่าไม่สบายดีหรอก เปิดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วแล้วคุณนี่กราบเท้าเลยใจถึง เพราะหลายคนบอกเปิดกิจการเพื่อลูกน้อง เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง เพื่อยังดำรงเศรษฐกิจต่อไป เพื่อเป็นภาพลักษณ์ของประเทศ แต่การช่วยเหลือภาครัฐห่วยแตกมาก ผมบอกได้แค่นี้ ผิดพลาดมาก แล้วยังทำงบเหมือนเดิมอีก mindset ไม่เปลี่ยนคนความคิดไม่เปลี่ยนพฤติกรรมไม่เปลี่ยนแล้วหัวจิตหัวใจคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ปากประชาชนอย่างเดียวเลยแต่บาชาประชาชนพูดให้ว่าหนึ่ง คุณไม่ได้ตอบสนองอะไรประชาชนเป็นหลักที่แท้จริงเลย ร้องตีสี่นั่นน่ะชาติกว่าให้เป็นบริบทของความเป็นจริงคุณก็ไม่ทำกัน ยังเปิดให้ช่องว่างกฎหมายพวกนี้ไปให้ข้าราชการ บางคนบางกลุ่ม บางเหล่าบางหมู่ไม่รู้ว่าใคร ให้เขามา ข่มเหงรังแกประชาชนผู้ประกอบการ เรียกเก็บและไม่ให้เป็นไปตามบริบท วันนี้เราได้เสนอกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรถือว่าผมเปิด วงให้เลยแล้วกันว่าเราจะยื่นเรื่องอะไรหนึ่ง นะครับ นี่ขออนุญาตอ่านตัวอักษร ขอให้พิจารณาขยายเปิดสถานบันเทิงหาดป่าตองในเขตเทศบาลเมืองป่าตองให้มีการขยายเวลาสถานบันเทิงเป็นสี่นาฬิกา เพื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรม ทางเศรษฐกิจของเมืองท่องเที่ยว เนื่องจากผู้ประกอบการสถานบันเทิงส่วนใหญ่ในตำบลป่าตองเป็นสถานบันเทิงประเภทสามวงเล็บสี่ของพรบ สถานบริการที่มีการแก้ไขฉบับปัจจุบัน ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ นะป่าตองไม่เยอะหรอกประมาณ แปดเก้า ล้านคนประมาณร้อยกว่าประเทศ มีการจับจ่าย และขยายตัวทางเศรษฐกิจในอัตราที่สูงและมักจะเริ่มใช้สถานบริการตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่ม กฎหมายปิดตีหนึ่ง การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติจะลื่นไหลเป็นวงจรคือก่อนเวลาก่อนเที่ยง จะพักผ่อนในโรงแรมเวลาบ่ายจะพักผ่อนหน้าหาดริมทะเลค่ำรับประทานอาหารเดินซื้อสินค้านะกระจาย รายได้ไปทุกส่วนเวลาดึกประมาณสี่ทุ่มนะ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาถึงห้าทุ่มอ่ะ เริ่มเข้ามาใช้บริการในสถานบันเทิงและยึดเวลาในช่วงดึกของวันถัดไป ซึ่งหากมีการขยายเวลาปิดสถานบันเทิงไปเป็นเวลาสี่นาฬิกาจะทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนเป็นจำนวนมากจากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว ที่มีเวลาในการใช้จ่ายกับสถานบันเทิงในยามค่ำคืนเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยรวมให้มีรายได้เข้าประเทศมากขึ้นด้วยนี่ข้อที่หนึ่ง จริงๆมันได้ประโยชน์กันหมดอะทั้งสามฝ่ายอะภาครัฐภาคเอกชนภาคชุมชนภาครัฐภาษีก็เพิ่มทั้งสรรพสามิตทั้งภาษีไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมหาไทยไอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของแวตและสิบเปอร์เซ็นต์ของสรรพสามิตเนี่ย ไหนๆจะกำไรอีกอะ แล้วเกิดการกระจายได้คนได้ เงินไปเป็นค่าจ้างก็ไปใช้จ่ายอย่างน้อยคุณก็เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สังคมเศรษฐกิจอะไม่ต้องพูดถึงเลยกระฉูด คุณได้เป็นเท่าเป็นเท่าภาษีเก็บก็ได้เป็นเท่าเท่ากระจายรายได้คนมีงานทำเยอะแยะมากมายตอบโจทย์การบริหารการพัฒนาประเทศไทย แต่สงสัยเป็นห่วงใครบางคนจะไม่ได้ตังค์หลังตีหนึ่งถึงตีสี่ หรือเปล่า หรือมีผลประโยชน์อะไรก็ไม่รู้ เลยไม่ค่อยทำกันนะครับเอาเป็นว่าโอ้ต้องขออภัย เข้า เอาเป็นว่า เรื่องสังคมที่ผมบอกนอกจากคนจ้างงานมีงานทำนะไม่เป็นโจรไม่เป็นขโมยไม่เป็นไรใช่ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องหลายอย่าง ทำไมต้องตีสี่เพราะมีที่นี่มีใครเดินทางเกินสองชั่วโมงฮะในภูเก็ต นะครับ และเด็กส่วนใหญ่ก็จะตื่นหกโมงแปดโมงต้องไปโรงเรียน จะได้ไม่ต้องเจอกัน สิ่งแวดล้อมแต่เดิมถ้าปิดตีหนึ่งก็ไปลงหน้าหาดป่าตองหมดทั้งขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดทุกอย่างปุ๊บไปอาชญากรรมอีกมากมาย ตู้ให้เขามาอยู่ในบางลานแล้วควบคุมมีกล้องวงจรปิดสามสี่ร้อยตัวไม่ดีกว่าเหรอควบคุมง่าย ถ้าออกไปไหนมันจะได้โล่งๆกล้องวงจรปิดไม่ได้จับได้ถูกไม่ใช่ไปมั่วสุมกันอยู่ทั้งหน้าหาดสามกิโลกว่าและตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองต่างๆดูแลยากและมันใกล้ทะเลพรุ่งนี้ก็ได้ตามเก็บศพนักท่องเที่ยวกันเต็มเพราะเมาด้วย ควบคุมไม่ได้ด้วยแล้วก็ต้องตามเก็บศพเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศหรือไม่ ก็ไม่ไงก็รู้กันอยู่ ที่ทำมันมีเหตุและผลไม่ใช่ไม่มีเหตุมีผลไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจและการเปิดตีสี่เป็นถนนบางลายังไม่ถึงครึ่งตารางกิโลเมตรเลยจากสิบสี่ สิบหกจุดสี่ตารางกิโลเมตรของเมืองนี้และประเทศไทยเนี่ย มีกี่ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็มาเปิดที่นี่ตีสี่ยังไม่ถึงครึ่งตารางกิโลเมตรเลยมันจะควบคุมไม่ได้เหรอตำรวจที่นี่เขาไม่ได้กินยา ตำรวจที่นี่เขาทดลองกันมาจะยี่สิบสามสิบปีแล้วเขาก็ดูบายดีกันทุกรุ่น อำเภอตั้งกี่นายอำเภอแล้ว คุณทำอย่างนี้คุณดูถูกเจ้าหน้าที่บ้านเรามาก นะ แต่อยากจะให้ซ่อนแอบแล้วก็มีผลประโยชน์กันหรืออะไรก็ไม่รู้ก็ตามสบายขอให้คุณธรรมคุณธรรมจริยธรรมในใจคุณมันจงสูงส่งต่อไป ถ้าไม่เอาประชาชนเป็นหลัก ก็ทำต่อไปสิ แต่ถ้าเอาประชาชนเป็นหลักก็ฟังพวกผมบ้างฟังเด็กบ้านๆอย่างผมบ้างคนที่อยู่หน้างานบ้าง นะไม่ใช่ออกกฎหมายอะไรคุณควบคุมหมดใบอนุญาตก็เยอะอะไรก็เยอะนี่ก็เยอะออกมาให้เพื่อนคุณทำระเบียบเรียบร้อยและพวกประชาชนมันทำไง คนลากหญ้าทำไง มันทำตามระเบียบคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมและบริบทของเมืองที่แท้จริงการบริการที่แท้จริงมันเป็นอย่างที่คุณทำได้ไหมคุณออกกฎได้ไงยี่สิบสองข้อ ผมท้าไปออกสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไปสวดมนต์กันเลยที่สถานบันเทิง ดีกว่า ไม่รู้ใครคิดแล้วนะ ปัญญาอาจจะสูงแต่จิตใจน่าจะตกต่ำถ้าผมเดาไม่ผิด คือคิดไปสมองคงใช้การไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในโลกความจริง สงสัยไม่เคยเที่ยวและคงนั่งสมาธิทุกวันมึง หรือเห็นกับตาแล้วกูก็ไม่สนเพราะไม่ใช่พวกกู ไอ้คนไทยพวกนี้ไม่ใช่พวกกูอย่าให้รู้สึกอย่างนี้นะ เขารู้สึกเขารู้สึกอย่างนี้อยู่ ไอ้คนไทยบางคนที่คิดขึ้นมากับคนไทยบางคนที่มีมากกว่าพวกคุณน่ะเขากำลังคิดอยู่ว่ามึงเห็นพวกกูเป็นคนไทยไหม มึงเห็นพวกกูเป็นคนหรือเปล่า พูดภาษาหยาบๆเลยนะครับ ถ้ายังเห็นอยู่ขอให้มีคุณธรรมจริยธรรมในหัวใจบ้าง อย่าให้ออกอะไรมาแล้วมันไร้ซึ่งความเอื้ออาทรความเป็นจริงความที่เขาทำได้ แล้วผมคิดว่าคงไม่มีใครโง่ถึงขนาดไม่รู้ว่าสี่สิบกว่าวันแล้วเนี่ยมันมีติดเชื้อเป็นศูนย์เนี่ย คุณก็ผ่อนปลนให้เขาบ้าง บางที่คุณไปดูคุณควบคุมได้เหรอ ถนนบางที่อ่ะ ห้างบางห้างหรือตอนนี้ไงเขาไม่มีใครอยากกาดตอนไม่มีใครติดหรอกแต่ตอนนี้เขาไม่มีจะกิน พูดตีสี่พูดไปก็เหมือนสีซอยจิ้งหรีดฟังถ้าคุณเป็นอย่างอื่นคุณก็คิดไปแล้วกัน ผมไม่เคยเห็นจิ้งหรีดเขางอกนะ อืม พอเวลาสีซอยจิ้งหรีดฟังจิ้งหรีดสวนกลับอียอีย แม่แหมาเป็นเสียงเพราะเลยหล่อด้วยเก่งด้วยแต่แม่งสมองอันแค่เนี้ย มันไม่รู้จักความจริงไงจิ้งหรีดอยู่ดูแต่พระจันทร์แต่ไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ดูอะไรเลย ออกอะไรมาแต่ละอย่างไม่ได้ดูอะไรเลยประชาชนเขาจะเดือดร้อนไหม ก็ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะอันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันว่าเขาจะไปบอกคร่าวๆข้อที่สองครับ แหมเรื่องนี้ถ้าผมอยู่นะได้ยื่นหนังสือนะผมพูดเอง แต่พูดเลยแล้วกันขอให้พิจารณาเรื่องการปกครองรูปแบบพิเศษสำหรับพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองเพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดการตนเองได้อย่างอิสระและเพิ่มประสิทธิภาพในการประสิทธิผลในการ จัดการปัญหาในพื้นที่เพื่อให้สอดคล้องต่อบริบทที่แท้จริง การใช้กฎหมายพิเศษเฉพาะสำหรับพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นการให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเสมอภาค ความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคม รวมถึงการพัฒนา ด้านต่างๆความเจริญทางด้านต่างๆ ให้ใกล้เคียงหรือทัดเทียมกับกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยา เนื่องจากว่าตำบลป่าตองเป็นเขตเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ มหาศาลสู่ ประเทศไทย จึงควร นะฮะมีการจัดการเฉพาะพื้นที่เพื่อ เอื้อต่อการสร้างประโยชน์สุขประโยชน์สูงสุดต่อทุกทุกฝ่ายทั้งรัฐเอกชนและก็ชุมชนคนรากหญ้าทั่วไปที่เขาเรียกกันนี่แหละ นะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานบริหารของภาครัฐภาษีก็ได้เพิ่มขึ้นผู้ประกอบการก็มีแรง ในการที่จะลงทุนจ้างงานให้เงินเดือนคนมากขึ้นประชาชนคนทั่วไปที่เป็นแรงงานเป็นรากหญ้าเป็นเศรษฐกิจต่อเนื่องทั้งเกษตรกรก็ดีคนทำหาเช้ากินค่ำหาเช้าหาค่ำกินเช้าก็ดีก็ได้ประโยชน์ไปด้วย ทั้งนี้ทางชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเมืองป่าตอง ให้เป็นไปอย่างประโยชน์สูงสุดจึงเป็นตัวแทนในการดำเนินการยื่นหนังสือเพื่อขอให้พิจารณาขยายเวลาสถานบันเทิงและเรื่องเขตปกครองรูปแบบพิเศษ เทศบาลเมืองป่าตองต่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเพื่อโปรด พิจารณาต่อไปด้วยความเคารพอย่างสูงนะ แน่นอน พี่โอวีรวิทย์เกิดสมบัติต้องเป็นผู้ยื่น เขตปกครองรูปแบบพิเศษอะ มันไม่มีอะไรมากครับ มันเป็นแค่เรื่องว่าเรามีเงินเยอะขึ้นมีอำนาจในการจัดการเองมากขึ้นมีอิสระมีความเป็นตัวตนมากขึ้นแล้วรู้เรื่องไม่ต้องรอส่วนกลาง ชัดเจนตรงประเด็นในการแก้ปัญหา ลดการทุจริตหลายคนมากระแดะดัดจริตบอกโอ้เดี๋ยวไปให้อบตทุจริตคุณอยู่ตรงไหนถ้าคนมันชั่วมันอยากทุจริตมันชั่วทุกที่อย่ามาบอกว่าคนบ้านนอกอย่างผมนั้นทุจริตไอ้คนกรุงไอ้คนที่อยู่ส่วนกลางตัวดีเลย เพราะมันอร่อย มันกินทีละเป็นแสนแสนล้านมันรับเหมาทีเดียวได้แต่ถ้ามากระจายกูไม่ได้ไง ทุกคนก็เลยอยากจะเป็นสส ทุกคนก็เลยอยากจะกวมกลุ่มสสแล้วไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีทำไมประเทศเรามันเป็นอย่างนี้ คุณลดอำนาจจากส่วนกลางให้นายกเทศมนตรีที่อยู่ใกล้กับประชาชนอยู่ติดกับประชาชนให้ดูแลประชาชนให้มากที่สุดนั่นคือความจริงใจและจริงจังและความมีคุณธรรมจริยธรรมในตัวผู้นำของทุกคนในตัวผู้มี อำนาจของทุกคนที่แท้จริง อย่ามาโกหกตอแหลอย่ามาอ้างประชาชน ถ้าไม่กระจายอำนาจไม่ให้เราเขตเป็นปกครองพิเศษในการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง ที่เกิดขึ้นในเมืองป่าตอง คุณมันก็แค่คนไร้สาระคุณมันก็แค่คนไร้คุณธรรมคุณมันก็แค่คน ไร้ประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองที่แท้จริงต่างหาก เอาไปคิดเอาไปสำนึกว่าภาษีที่เขาหามามาจากใครและกินอยู่ทุกวันเพราะอะไรทำไมผมถึงอยากจะบอกว่าให้สลับกันคุณไปเอา ห้าพัน แล้วไปเอาประกันสังคมแล้วมาแลกกับประชาชนพี่น้องตาดำๆมันไม่เกิดขึ้นไง เพราะคุณเป็นคนไงชาวบ้านประชาชนเขาดูอยู่ ทำอะไรพูดอะไรวันหนึ่งผมอยากให้ประชาชนลงโทษพวกคุณเอาให้หนัก ให้ศูนย์พันไปเลยไอ้พวกประเภทผู้มีอำนาจที่เป็นแบบนี้ผมไม่ได้ว่านายกนายขอถ้าคุณไปตามที่ผมว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียนี่มัน new normal คุณทำอะไรเป็น old normal จะรวบอำนาจอย่างเดียว ทุกวันนี้คุณกระจายอำนาจในกระทรวงในกรมคุณบ้าหรือเปล่าและกระทรวงกรมมันจะเข้าไปอยู่กี่คนมีแต่พวกคุณ ประชาชนไงอ้างกันใหญ่เลยความประโยชน์สุขประชาชนพูดแต่ปากหลอยแต่ปากดีแต่ปาก ทำเหรอทำแบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่าของจริงกระทิงแดง ไม่อิงนิยาย จริงๆเครื่องเตือนเวลาหมดหมดเวลาเขาบอกไม่ให้เกินนั่นแหละ เอาเป็นว่าขออีกนิดนึง ชัดเจนตรงประเด็นลดทุจริตผมบอกได้เลยนะเพราะว่าประชาชนที่นี่เขาจะจับตาคุณได้ใกล้ไม่ใช่ไปซูเอียนข้างบนแม่งไม่กี่คน ดัดหลังไอ้พวกชอบทุจริตคุณกระจายอำนาจออกมา ลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้นี่คือความอุบาทชาติชั่วที่สุดตั้งแต่มีการบริหารประเทศมา นี่คือผลงานที่เลวร้ายที่สุดที่คุณจะต้องยอมรับ ความเจริญภูเก็ตต่างกับกรุงเทพมหานครผมว่าเกือบร้อยปีตอนนี้และอย่าไปเทียบกับจังหวัดอื่น ให้เจริญแต่ห้าง ให้เจริญตามที่ที่เป็นทุนเหรอ ไปดูรายได้ชีวิตความเป็นอยู่เขาสิ นี่ผมไม่ได้ว่านายกนายขอนะ แล้วระบบผมไม่ได้ว่า รัฐบาลปัจจุบันผมว่าคนที่อยู่มีอำนาจตั้งนานแหมยังมีหน้าจะเป็นสสหลายสมัยยังจะมีหน้าไปบริหารแต่คุณอยู่ขึ้นมามีอะไรพัฒนาบ้าง เปลี่ยนให้หมดเลย แล้ววันนี้เป็นบทพิสูจน์เลยว่าคุณมีอำนาจจริงไหมกรรมาธิการชุดนี้ผมก็อยากจะดู หลายชุด รับฟังหลายชุดไม่มีแรงไปแก้แต่หลายชุดและหลายกลุ่มหลายคณะเขาแก้แน่และประชาชนจะเอาด้วย จนนะจำไว้นะครับพี่น้องประชาชนคุณไม่มีตังค์คุณจนถ้าเขามาซื้อคุณจงฟาดหน้ากลับไปหาเขาจงจับทุจริตของเขา สามร้อยเหรอห้าร้อยเหรอจะทำจนกว่าเงินสามหมื่นก็ซื้อคุณไม่ได้อย่างนี้ดิคุณเป็นพลเมือง คุณอย่าโทษใครประชาชนเป็นยังไงนักการเมืองเป็นอย่างนั้น หรือคุณจะเป็นอย่างนั้นตลอดบ้านเมืองคุณอยากจะเจริญแค่นั้นใช่ไหม สำคัญที่สุดเลยมันเกี่ยวกับกรรมาธิการนี้ เขาพูดถึงสิทธิมนุษยชน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คนต่างจังหวัดอย่างผมคนต่างจังหวัดอย่างพวกผมที่ป่าตอง อย่าทำให้มันเหลื่อมล้ำมาก คุณตึกสูงได้เป็น สามสี่ร้อย เมตรที่นี่ก็ทำได้ ทำไมต้องมากดบ้านผมทำไมต้องเอาอำนาจส่วนกลางมาให้บ้านผมคิดเองบ้านผมจะเหลือสามเมตรก็ได้ ให้พวกผมตัดสินใจเองได้ไหม ถ้าไม่มีอำนาจส่วนกลางผมมองตรงถ้าพวกคุณเลือกตั้งผู้ว่าผู้ว่าจริงๆก็มีอำนาจตัวแทนของนายกแต่ว่านายกเองเขาคุมหลายอย่างไปหักแข้งหักขาเขาจนเหลือผู้ว่าคุณอย่าไปโทษผู้ว่าหรือผู้ว่าเป็นอำนาจเหลืออยู่นิดเดียว ถ้าแน่จริงต้องมีอำนาจเท่ากับนายกแล้วคุณเลือกตั้งผู้ว่าซะ จบเลย ไฟฟ้าประปาลงโรงเรียนคุณไม่ต้องเอาแล้วไม่ไม่ต้องเลย คุณมีอำนาจอยู่สี่อย่างส่วนกลางไปบริหารเรื่องของโครงการใหญ่ๆเป็นภาครัฐที่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆถ้าไม่ใหญ่ไม่ต้องมาเสือกแถวบ้านแถวท้องถิ่นดีกว่า ดีที่สุดเลยเพราะคุณผมไม่เชื่อว่าคนที่อยู่ตรงกลางอยู่ในเมืองจะฉลาดกว่าคนที่รู้เรื่องในป่าตองเพราะคุณไม่มีทางไม่ใช่บ้านคุณและไม่มีทางที่มาบอกมาอ้างรักที่นี่มากกว่า ผมเกิดที่นี่โตที่นี่เรียนสิ่งนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่นี่จะมีบ้ามาทุบหม้อข้าวตัวเองคุณกลับบ้านคุณตัวเองไปและไปทำอย่างนี้คุณจะทำไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าคนป่าตองมันโง่อย่าไปคิดว่าคนภูเก็ตมันโง่สิ แล้วผมบอกผมไม่ว่าจะใครมาบริหารเป็นผู้ว่าสู้คนภูเก็ตไม่ได้ เพราะหัวใจมันดีกว่ามันรักมากกว่าและมันไม่อยากให้ญาติพี่น้องมันเสียหาย ไม่อยากให้บ้านเมืองแต่เกิดมันพังทลายไป อย่าส่งคนส่วนกลางมาบริหารบ้านผมอีกเลยผมบอกตรงให้พวกผมได้จัดการตัวเอง และให้พวกผมรู้สึกว่าพวกผมมีความฉลาดทัดเทียมไม่ต้องบอกมากกว่า ขอให้เรามีความรู้สึกมีศักดิ์ศรีมีความเป็นตัวตนและรู้สึกว่ามีความฉลาดเพียงพอคุณไม่มีทางชำนาญพื้นที่มากกว่าคนป่าตองหรือคนภูเก็ตแน่นอน แล้วคุณก็ไม่รู้จัก กำพืชสันดานนิสัยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ที่มีความเป็นไปที่นี่บริบทที่นี่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์หนึ่งไปนั้นคุณส่งมาส่งงานคุณจะไม่มีทางรู้แล้วมาอยู่ปีหนึ่งก็ดีหกเดือนก็ดีสามเดือนก็มีบางคนอยู่ได้เก่งๆก็สองปี แล้วก็ไป อย่าส่งมาเลยครับ ยอมให้เป็นเมืองที่ไม่มีผู้ว่า น่าจะเจริญกว่า เว้นว่างไปเลยฮะ ให้นายกอบจเขาดูแล ดีกว่า อย่างน้อยคนนั้นผมยังเลือกกับมือ มาดูแลป่าตองภูเก็ต ก็ผมก็ฝากไว้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเวลาหมดหมดเวลาเดี๋ยวเวลาเกินอีกต้องขอลำลาท่านผู้ชมผู้ฟังถ้าไหนหยาบไปถ้าไหนรุนแรงไปแต่พูดจากใจจริงไม่ใช่พูดจากผมคนเดียว คนนับแสนแสนลองให้โหวตพรุ่งนี้ไหม ผมท้า ลองให้โหวตว่าเราจะเขตปกครองพิเศษหรือตัวพรุ่งนี้เลยไหม ไม่ต้องหาเสียงก็ได้ ไม่ต้องรณรงค์ก็ได้ ท้าชนเลย พรุ่งนี้เลยแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามไหมคุณจะให้เราไปเลือกชั่วโมงเดียวก็ได้ผมว่าคนต่อแถว เป็นสิบกิโลอ่ะ อย่าดีแต่ปากอย่าดีแต่พูดบูรณาการแต่ปากอย่าทำคุณธรรมจริยธรรมต้องมีผมไม่ว่าในกรในขอแต่ระบบนี้มันมานานแล้วมันเป็นมะเร็งร้าย ต่อการพัฒนา บ้านเมืองโดยเฉพาะที่ป่าตองชัดเจนที่สุดตราบใดส่วนกลางเข้ามายุ่งมากเท่าไหร่ความชิบหายก็เริ่มบรรดาบรรดามาเท่านั้นเพราะนั้นถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเมืองป่าตองไม่ใช่เกี่ยวกับภูเก็ตได้ยิ่งดี ให้เขาจัดการเองดูแลตัวเองหารายได้เองเดี๋ยวส่งเข้าส่วนกลางให้ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนและตอบโจทย์ยิ่งกว่ายุทธศาสตร์ชาติหนึ่งร้อยปี เมื่อไหร่ที่ป่าตองปกครองตนเองรูปแบบพิเศษเมื่อไหร่ภูเก็ต ปกครองรูปแบบพิเศษตนเอง ยิ่งกว่ายุทธศาสตร์หนึ่งร้อยและ หนึ่งพัน ปียี่สิบปีน้อยไป ขอให้เราจัดการตัวเองมีส่วนร่วมมีสภาประชาชนให้ทุกคนคนภูเก็ตอยู่กันอย่างยั่งยืน วันนี้ลำลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ